สวัสดีครับ วันนี้ขอแนะนำนะครับ บ้านนะฮะ อยู่ในตำบลเหมืองแก้วนะครับ ในหมู่บ้าน มิ่งมงคลนะครับ ขนาดสองห้องนอนสองห้องน้ำ หนึ่งห้องพระแล้วก็ มีห้องนั่งเล่นหนึ่งห้องนะฮะ มีที่ทำครัวอีกหนึ่งห้อง ที่จอดรถได้สามคันนะครับ แถมแอร์อีกสองตัวด้วยนะครับ ลักษณะบ้านจะเป็นอย่างนี้นะฮะ อันนี้คือห้องน้ำด้านหลังบ้านนะครับ เป็นบ้านชั้นเดียวนะครับ อันนี้มุมนี้เป็นมุมข้างๆบ้านนะฮะได้ต่อเติมไว้นะครับ เนื้อที่ สี่สิบแปด ตารางวาราคา หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่น นะครับ นี่ห้องนอนนะครับ สองห้องนอน หนึ่งห้องพระนะครับ ใกล้ถนนเส้น หนึ่งสองหกศูนย์ โรงพยาบาลสันทรายไปแม่ริม เพียง หนึ่ง กิโลนะครับ ใกล้โรงพยาบาลสันทรายประมาณ สาม กิโลนะครับ ใกล้มหาลัยแม่โจ้ประมาณ ห้า กิโลนะฮะ แล้วก็มันจะมีสถานที่ท่องเที่ยวในอำเภอแม่ริมนะฮะ <coughs> หลายแห่งนะครับ ก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะฮะ อย่างน้ำตกแม่สาปางช้างนี่ก็ประมาณ สิบสอง กิโลเองนะครับ ไปเมืองก็ <coughs> สิบห้า กิโลนะครับ <coughs> แล้วก็แปลงนี้ใกล้แนวถนนเลี่ยงเมืองแม่ริมนะครับ โครงการทางเลี่ยงเมืองแม่ริมนะฮะ จะตัดผ่านใกล้ๆนะฮะ ประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ เมตรนะครับ ใกล้ตลาดสด สันเหนือนะครับ ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง กม.นะครับ ส่วนราคาประเมินก็อยู่ที่ตารางวาละ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับ สนใจทักมาได้นะครับ ขอบคุณผู้ติดตามผู้รับชมทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ